สวัสดีค่ะ วันนี้ MPV ก็จะพามาแนะนำรถโฟล์คลิฟต์นะคะ คันนี้จะยกได้ขนาด หนึ่งจุดห้า ตันนะ เป็น TCM รุ่น เอฟ เอ หนึ่งห้า ดี นะคะ คันนี้เสาจะสูงอยู่ที่ สาม เมตรนะคะ เกียร์ออโต้ เครื่องยนต์ดีเซลนะคะ เป็นเครื่องยนต์อีซูซุเนาะ นี่ และที่พิเศษเลยนะคะ คันนี้ก็สามารถปรับเลี้ยวสี่ล้อได้นะคะ คือเขาสามารถที่จะสไลด์ตัวมาด้านข้างได้นั่นเองนะคะ เดี๋ยวมาชมสาธิตลองเดินลองวิ่งให้ลูกค้าดูกันนะคะ อ่ะ ลูกค้าลองสังเกตดูที่ล้อนะคะ คือเขาสามารถปรับได้ทั้งสี่ล้อเลยนะคะ สามารถสไลด์มาทางด้านข้างได้เนาะ เดี๋ยวจะพาไปดูตัวเครื่องนะคะ แล้วก็ให้ดูสวิตช์เป็นเครื่องอีซูซุนะคะ เดี๋ยวจะมาพาดูฝั่งนี้นิดนึง ตัวนี้ก็จะเป็นสวิตช์การปรับนะคะ เขาก็จะมีบอกทุกอย่างเลยนะคะ ใครสนใจนะคะก็สามารถติดต่อสอบถามไปที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สาม ศูนย์ สอง เก้า ศูนย์ เก้า นะคะ ติดต่อหาคุณจิรโรจน์ได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ